จักรพรรดิราชวงศ์หมิง จักรพรรดิเฉิงฮว่า จักรพรรดิพระองค์ที่ 9 แห่งราชวงศ์หมิง จักรพรรดิเฉิงฮว่า พระราชโอรสในจักรพรรดิเจิ้งถ่ง ประสูติเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 1990 วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1464 หลังจากจักรพรรดิอิงจงเสด็จสวรรคต พระองค์จึงได้ครองราชสมบัติขณะพระชนมพรรษาได้ 17 พรรษา เฉลิมพระนามว่าหมิงเสียนจง ใช้รัชศกเฉิงฮวา พระเจ้าเสียนจงเป็นฮ่องเต้ที่อ่อนแอ แม้จะทราบถึงภัยที่จะเกิดขึ้นจากขันทีที่ตอนนี้มีอำนาจและอิทธิพลล้นฟ้า สามารถจับกุมและสังหารคนได้ แต่พระองค์ก็ไม่จัดการประการใด เพราะพระองค์ก็ถูกแวดล้อมด้วยอิทธิพลของขันที อีกทั้งพระองค์เองยังหวั่นไหวง่าย ไม่ค่อยเสด็จออกว่าราชการ ให้ขุนนางเข้าเฝ้าถวายรายงาน เพราะไม่ไว้วางพระทัย ราชการต่างๆจึงตกอยู่ในมือขันทีโดยปริยาย ในรัชกาลนี้ไม่มีสิ่งใดโดดเด่นนอกจากขันที พระองค์ยังมีสนมว่านกุ้ยเฟย ซึ่งเดิมเป็นพระพี่เลี้ยงที่ดูแลพระองค์ ขณะที่ตกยากจึงรับนางมาเป็นสนม ซึ่งสนมว่านผู้นี้ทะเยอทะยานและเกรงว่าหากฮ่องเต้มีโอรสกับสนมอื่นจะเป็นภัยแก่โอรสของนาง นางจึงมักจับสนมอื่นที่ตั้งครรภ์ไปทำแท้งจนหมด แต่แล้วไม่นานพระโอรสที่ประสูติจากพระนางก็สิ้นพระชนม์ พระเจ้าเฉิงฮว่าจึงไม่เสด็จฝ่ายในอีกเลย ค.ศ. 1475 วันหนึ่งมีพระปรารภกับขันทีจางมิน เรื่องไม่มีทายาทสืบบัลลังก์ เขาจึงกราบทูลว่าที่จริงพระองค์มีโอรสหน่อมังกรที่ประสูติจากอดีตนางกำนัล ซึ่งขณะนี้อยู่นอกวัง ด้วยความดีพระทัยจึงโปรดให้นำตัวเข้าวัง และขอร้องสนมว่านให้ช่วยดูแลเด็กน้อยผู้นี้ ซึ่งทำให้ต่อมาไม่กี่วัน มีคนพบศพขันทีจางมิน ถูกมัดมือ จับเอาทองกรอกปาก ส่วนมารดาขององค์ชายน้อยก็ผูกคอตายโดยไม่ทราบสาเหตุ ค.ศ. 1477 เฉิงฮว่าที่ 13 จักรพรรดิเสียนจงมีราชโองการให้ก่อตั้งซีชาง โปรดให้ขันทีหวังจื้อ ขันทีคนสนิทของว่านกุ้ยเฟย เป็นผู้บัญชาการ เหตุผลที่ทรงตั้งซีชาง ช่วยสอดส่องคุมตงฉ่างกับองครักษ์เสื้อแพรอีกทอดหนึ่ง ในปีเดียวกันนี้สนมว่านกุ้ยเฟยถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคตับวายเฉียบพลันทำให้พระองค์สะเทือนพระทัยมาก ค.ศ. 1482 หลังจากตั้งซีฉางได้ 5 ปี มีขุนนางใหญ่น้อยรวมทั้งตงฉาง ถวายรายงานเรื่องการที่หวังจื้อใช้อำนาจมิชอบ พระเจ้าเสียนจงจึงมีพระราชโองการให้ยุบซีฉาง ส่วนวังจื้อได้กราบบังคมทูลลากลับไปอยู่บ้านเกิด ค.ศ. 1487 วันที่ 9 กันยายน จักรพรรดิเสียนจงเสด็จสวรรคต ขณะมีพระชนมพรรษา 40 พรรษา ทรงครองราชย์นาน 23 ปี จักรพรรดิเฉิงฮว่าครองราชย์ตรงกับรัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งกรุงศรีอยุธยา